สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินนึ่งปลากดครับ นึ่งปลากดสามตัวใหญ่ๆ เลือกลวกผักครับ นี่มี บวบลาย อันนี้กับบวบบ้านเฮา อันนี้น้ำเต้าครับ อันนี้ผักหยังมูนี่ผมจำบ่ได้ผักบ้านเฮาครับพี่น้องเอ้ย แจวแซ่บๆแจวบักเขือเทศบ้านเฮานะครับ มากินน้ำกันพี่น้องพี่น้อง เอาไป อันนี้คือ หนึ่งสมุนไพรนะครับ ตำ พริกตำข่า ตำพริกตำข่าตำ อ่า กระเทียม ตำหัวหอมครับ อืม แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ปลา ปลากดนี่หายากเลยพี่น้องเอ้ย งานตลาดบ่ไปพอเด้ เวลาใส่สมุนไพร เครื่องบ้านเฮาเนี่ยผมจะบอกเลย มันสิหอมเข้าเครื่อง มันบ่เฮ็ดให้ปลาคาวพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้ กินกับข้าวบ้านเฮา คนไทยส่วนมากเอา เอามาต้ม ต้มยำปลากด กินหนึ่งปลาบ้านบ้านบ้านเฮาขึ้นฮอดบ้านครับ กินหนึ่งปลาแล้วขึ้นฮอดบ้าน อุ้ยผักพี่น้องเอ้ย อืม ข้าง เกือบแล้วพี่น้อง ผักหลายกับแซ่บด้วย มาเด้อผู้ใดอยู่ไกลมากินน้ำกัน ไง เอาไป ครับ โอ้ยเว้าแล้วก็แซ่บเนาะ หนึ่งสมุนไพร จังไรอ่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ในช่องฮักนะชัดเจนฮักนะชัดเจนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ฮักนะชัดเจน คลิปนี้ก็ทำนี่แหละครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง